สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง เดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้มารีวิวถังป๊อปคอร์นทั้งหมดนะครับ เย่อยู่ข้างหน้าคุณเลยถังป๊อปคอร์นทั้งหมดนะ ที่ผมสะสมอยู่นะครับ เกี่ยวกับลายทรานส์ฟอร์เมอร์นะนะครับ เกี่ยวกับลายทรานส์ฟอร์เมอร์ที่ผมสะสมนะ ลายอื่นผมสะสมไหมไหมครับ ถ้าเป็นแก้วน้ำโรงหนังหรือถังป๊อปคอร์นโรงหนัง ถ้าลายอื่นอ่ะผมจะไม่เก็บเลยนะครับ ถ้าเป็นแก้วน้ำโรงหนังหรือถังป๊อปคอร์นโรงหนัง ถ้าเป็นลายอื่นผมจะไม่เก็บเลยนะครับ เฉพาะเฉพาะทรานส์ฟอร์เมอร์เท่านั้นนะครับ ผมจะเก็บเฉพาะทรานส์ฟอร์เมอร์เท่านั้นที่ผมตามหาที่ผมสะสมนะครับ นี่เลยประมาณนี้นะ ประมาณมีอยู่ห้าชิ้นนะ นี่ นี่ชิ้นอีกชิ้นที่ผมรีวิวไปก่อนคราวก่อน นี่ชิ้นนี้ผมรีวิวปีที่แล้ว แล้วก็แก้วน้ำนี้ผมคงรีวิวสองปีที่แล้วนะ แล้วก็อันนี้สองปีที่แล้วที่ผมรีวิว อันนี้ยังไม่ได้รีวิวนะนะครับ อันนี้สองปีที่แล้วประมาณคลิปในอยู่ในคลิป short แหละนะครับ อยู่ในคลิปสั้นเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะ ที่ผมสะสมทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ <coughs> ถ้าเป็นถังป๊อปคอร์นแก้วน้ำโรงหนัง ผมจะไม่เก็บเลยนะครับ ผมจะเก็บเฉพาะทรานส์ฟอร์เมอร์เลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะ <coughs> ผมก็พยายามตามหาถังป๊อปคอร์นทรานส์ฟอร์เมอร์ ผมจะเก็บให้ครบนะนะครับ อันเก่าหรืออันใหม่นะ อันเก่าหรืออันใหม่ <coughs> ผมจะตามเก็บเลยนะครับ จะตามเก็บให้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้ ถังป๊อปคอร์นกับแก้วน้ำโรงหนังที่ผมมีนะครับ <coughs> นี่ถังป๊อปคอร์นอันนี้กับแก้วน้ำอันนี้เรื่องเดียวกันนะครับนะสามสามสี่อันเนี้ยเรื่องเดียวกันทั้งหมดนี้ไม่ใช่นะ นี่มันเป็นภาคเดียวของบัมเบิลบีนะนะครับ เนี่ยเป็นหนังเรื่องเดียวภาคเดียวของบัมเบิลบีสี่อันนี้ใช่เลย เป็นหนังเรื่องเดียวกัน แต่บางจังหวัดจะไม่เหมือนกันนะครับ แก้วน้ำโรงหนังประมาณนี้นะครับ นี่ผมก็พยายามตามเก็บให้ครบนะ พยายามตามเก็บให้ครบนี่เลยประมาณนี้นะครับ รีวิวทั้งป๊อปคอร์นทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมมีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีของเล่นมาใหม่ๆจะผมซื้อมารีวิวอีกนะครับ ผมขอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยกันนะครับ ดังนั้นขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย